เสียงหนุ่มเว้ย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้บ่าวแอมเราตรงได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่องัวเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่งัวเง็กวันนาครับผม ครับเพิ่นก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นหมู่กันกับคุณพ่อหญิงนี่ล่ะครับ ซึ่งเพิ่นก็เป็นผู้อีกฝันแม่นอีกท่านหนึ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ว่ามาติดตามพ่อใหญ่ให้เด้อว่าซั่นบ่าวแอมก็ได้มาแล้วเด้อครับเด้อ มาติดตามกับคุณพ่องัวแล้วเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะครับผม ปีใหม่เนาะครับเนาะ กราบสวัสดีครับคุณพ่องัวกราบสวัสดีครับ
อ่า
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้งครับ
นี่ครับคือคุณพ่องัวเนาะพ่องัวงวดที่ผ่านมาให้ห้าแปดตัวเดียวได้ครับท่านผู้ชม
ครับ
ห้าแปดตัวเดียว ถ้าท่านผู้ชมซื้อขึ้นซื้อลงโอ้ยตรงเปเลยครับห้าแปดหกแปดจังซี่เนาะ
ครับ
กับเพียงว่าเพิ่นให้ห้าแปดคันเฮาซื้อเป็นนี่ก็ห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกจังซี่ เป๊ะเลยครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ต้องมาติดตามกับคุณพ่องัวอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ว่าฝันแม่น
ครับ อืม
ถูกอยู่เรื่อย ครับผม คุณพ่อฝันหรือยังครับงวดนี้
ฝันแล้วนอนอยู่หน้า อยู่หน้าฝันว่าพ่อใหญ่กับลูกชายเพิ่นล่ะครับเพิ่นมาให้ อันนี้ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
โอ้
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับ สองสองเพิ่นว่าให้อันนี้ อันนี้อันนี้ไว้เพิ่นว่า
โอ้ให้ตองได้บ่
ซื้อ เออเพิ่นให้ตองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
อืม
มีเท่านี้ล่ะฝันเพิ่นนอนอยู่หน้ากลางเว้นนี่
ไปนอนกลางเว้น
เออนอนเผาควายอยู่หน้าฝัน
โอ้
ไปเผากล้วย
ไปเฝ้ากล้วยนอนอยู่หน้าเนาะแต่
เออบัดนี้เพิ่นก็มา มาส่งฮอดกกบก
อืม ครับอืมอืมอืม
เพราะว่าเอ่อน้าสอเพิ่นเลาตายแล้วล่ะมาส่ง ส่ง ก็บ่ได้เมาเหล้าปานใด
คนที่ตายบ่นี่มาเข้าฝันนี่
เออกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กับน้าสอน่ะ
พ่อใหญ่นี่เป็นพ่อของพ่อพ่องัวนี่บ่ครับ
เออ พ่อของ นี่แหล้วพ่อพ่อใหญ่ของเมีย
โอ้เพื่อนข้างๆโอ้พ่อใหญ่ของเมียนะพ่อเทือง
โอ้พ่อเฒ่า
พ่อพ่อโอ้ครับครับ
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
เออ
อืมครับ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 
มันก็ลองเบิ่งติล่ะบัดหามันโชคมีหมานมีหยังเอาให้เสี่ยงทายเบิ่ง
หามีโชคมีลาภมันโชคมันหมาน
เออก็เพิ่นให้เท่านี้
ให้เท่านี้
เออให้สาม สามตัว ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
อืม
เออ
แต่ละคนนี่
สามสามสาม
บ่แม่น
ศูนย์
ศูนย์
เพิ่นให้สามตัว
ให้สามตัว
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสองโอ้ยจะมาแต่ใส่แอดมินไทย
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สามโต
สามสามสาม
ค่ะท่านผู้ชม
เข้าใจผิด
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
อันเว้าความฝันใหม่แน่เนาะพ่อเทืองเนาะ
อ่า
ยังคลุมเครืออยู่ความฝัน ท่านผู้ชมเพิ่นก็สิบ่ฮู้นะ
ค่ะรบรบกวนคุณพ่อบอกเอ่อบอกความฝันใหม่แน่เนาะค่ะหนูเพิ่งมาเนาะ
บ่
อืม
ฝันว่าอยู่ นอน
พ่อใหญ่งัวไปนอนเลี้ยงไปเลี้ยงควายบ่ครับ
ก็นอนหลับกันนี้ล่ะ เอาออกไปหน้าเอานอนเอาเอาเอาควายกินน้ำแล้วก็นอนในห่มไม้
โอ
โอ้
ครับครับครับ
้
ก็ฝันว่า <coughs> เพิ่นก็มา บอกเลขน้าสอนั่นล่ะเพิ่นเอิ้นน้าน้า
โอ้คุณน้าน้า
เออ เอิ้นน้าสอ
น้าเป็นคนบอก
เออ
หน้าหน้าเป็นคน
กับผู้เฒ่านั่นล่ะกับพ่อใหญ่นั่นล่ะกับพ่อเพิ่นนั่นล่ะ
บอกเลข
ครับ
ได้เสียชีวิตนำกันนั่นล่ะกับพ่อใหญ่
อืม
ครับ
โอ้บอกว่าสองคนอยู่นี่เพิ่นเสียชีวิตทั้งสองคนแล้วแม่นบ่ครับ
พ่อก็ เออสองคน
อืม
ก็คือก็คือพ่อพ่อเฒ่ากับ
อืม
พ่อเฒ่า
หมู่เพิ่นบ่
กับลูกชายเพิ่น
กับลูกชายเพิ่น
โอ
เออ ลูกชายเพิ่น
้
โอ้ยชื่อหน้านี่ก็หมายความว่าน้องน้อง
ลุ
น้องเมียน้อง
ของเมีย
โอ
เมีย
น้องเมียขอ้งของพ่อพ่อพ่องัว
ของเออแม่นอยู่
นะพ่อเฒ่า
พออืมครับครับแม่นพอเทือง
กับพ่อกับลูกเพิ่นที่เสียชีวิต
ครับ
เออ
เพราะ
เพิ่นมาบอก
เออมานอน
อืม พ่อก็ตายแล้วลูกก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
มาบอกเลขพ่อใหญ่ง่วงมาเข้าฝัน
เออ ก็มาส่งฮอดกกบกพุ่นว่ะ
โอ้ครับครับอ่ะเว้าไป
สะลึมสะลือมาเพิ่นว่าซื้อเอาติล่ะเพิ่นว่า ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสองเด้อเพิ่นว่าซื้ออันเพิ่นก็ให้เพิ่นก็บอกเท่านี้เพิ่นก็จืดจางออกเขาย่างเข้ามาบ้านเพิ่นมาส่งฮอดกกบก
อืม ตรงงอดกกปกให้หน้าพุ่นละ
เออ เออ นี่นี่ปากทางนั่น
โอ้ครับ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 
โอ้ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสองเนาะ
เป็นเลขเป๋าเนาะ
เพิ่นบอกในในความฝันหรือว่าตอนเพิ่นย่างมาส่ง เป็นความฝันบอกพ่องัวหรือหรือเพิ่นย่างมาส่ง
ผม ผัน ผัน
อืมเป็นความฝัน
เออ
ว่าเพิ่นย่างมาส่งในบ้าน
มาส่ง เอ่อ ปากทางเพิ่นบ่บ่มีอันนี้สิเข้าบ้านได้
โอ้เพิ่นบ่บ่สามารถที่จะจะเข้าบ้านได้ว่าซะเพิ่นพอมา
เพิ่นมาบ่มา
โอ้
ฮอดปากทางเพิ่นก็เลยบอกพ่อใหญ่งัว
เออ
ว่าซื้อเอาติล่ะหาอยากได้โชคได้ลาภเพิ่นว่าจังซี่แม่นบ่
เท่านั้นล่ะเพิ่นบอก
มาลัดบอกกลางทาง
อืม
เออเพิ่นก็มาบอก
อืม
บอกแล้วเพิ่นก็
มันมาถือก็สิได้อันนี้ใส่บาตรใส่พกนำเพิ่นหั้นตั่ว
อ
และแล้ว
คันมันคิว
ืม
ก็ขอขอถามหนะคะคุณพ่อที่ว่างวดที่แล้วคุณพ่อบอกซุยแต้มหนึ่งน่ะเลขตัวใดนะห้าแปดบ่
โอ้ยแปดห้า
โอ้แปดห้า
แปดห้า
แปดห้า
คุณคุณพ่อได้มาแต่ไสคะหรือว่าเป็นความฝัน
วันนี้เด้ วันว่าตึกแห
จับปลางวดนั้นผมจำได้
เออ
แม่นอยู่
<laughs> จำได้หมดเลย
<laughs> จับปลา
บ่ฝัน
เออว่าจับปลาก็
อืม
มันมันแปดห้าเอง
แปลบ่ถูกเองพอเทือง
<laughs>
จับเจ็ด ปลาแปดมันว่าใส่แปดห้ามันมันออกหกแปด
มันออกแปดหก
หกแปดแปดหกนะมันออก
<laughs>
แต่คันถ้าแปลดีก็สิถูกอยู่ผมว่า
<laughs> แม่นบ่
โอ้ยเป็นนำแต่แปดห้าติแล้วบางแปดหกเพิ่นบ่เอาจ้ะ
ครับ เออ
เสียหัวเมียอีกกัน
แหห้าแหหกปลาแปดก็บ่ว่า
เออเนี่ยไอ้หกปลาแปดเนาะ
นั่นนะ ครับ <laughs> นี่ล่ะมันผิดพลาดบ่าวแอมก็มา กับพ่อเทืองแอดมินไอเนาะครับมาสอบถาม
ว่านี่ล่ะบ่บ่บ่พลาดบัดนี้บัดนี้เขากงเลยบัดนี้
ครับเข้าโกเลย
เออ
บ่ได้บ่ได้แปลเลยทีนี้เพิ่นบอกเลยเนาะ
เข้าโกนี่
เออสัตว์กงเลยบัดนี้บ่มีได้แปลยาก
อืม
สัตว์ตรงเลย
เพิ่นเพิ่นบอกเป็นตัวเลยครับบอกแล้วเพิ่น
เออ
แน่นอน
ก็ไปเพิ่นก็กลับเมื่อนะครับท่านผู้ชมเนาะแม่นบ่พ่อใหญ่งัว
แล้วก็ เท่านั้นตั่ว
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็จางหายก็แสดงว่าเพิ่นกลับเมื่อเนาะ
เออเพิ่นก็กลับบ้านเพิ่นกกบกใหญ่
แม่น
อืม
พู้นติ
เพราะเพิ่นจะเข้ามาบ่ได้
อ
มาเข้าบ้านบ่ได้
จะเข้าเปิงบ้านบ่ได้จังซี่นะ
ืม
อันคุณคุณพ่อฝันดุนยังคะหรือว่า
ครับครับ
เมื่อ
ฝันวังนี้ค่ะ
วาน ก่อน
วันเมื่อก่อนนี่
โอ้วันเมื่อวานเมื่อ
อืม
เออ
ก่อน
วันพระพอดีพอเทือง
เออก็พอดีติ
อืม
อืมแล้วคุณคุณพ่อมีมีฝันหยังอีกก่อนนั้นบ่คะหรือว่าฝันต่องวด
ฝันมือเดียวเท่านั้นบ่
ฝันแต่มื้อ
ไม่ใหญ่งัว
มื้อวานนี่
บ่ฝันมือเดียวแค่เดียวนั่นบ่
เออเท่าเท่านี้ล่ะ
โอ้
ก็แต่กี้มันก็ฝันแล้วฝันว่าตึกแหแปดห้าแต่
อืมงวดก่อนงวดก่อน
โอ้แต่งวดก่อนแต่นั้นงวด
เออแต่งวดน่ะ
อ่า
ก่อนครับ
เอาสามตัวเบิ้งจับใส่สะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เออ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเพิ่นก็บอก
ก็
ครับโอ้
เลขสาม
ซื้อ
โอ้
ตัว
ซื้อกลับไปกลับมาเอาตีแล้วก็
อ๋อครับครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์จังซี่บ่
หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่กลางก็ได้มันมันมันเลขมันมันสาม
อืม
แม่นอยู่แต่ว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์จะซื้อเถอะมันบ่ออกจักเทื่อสิบนั่นแหม
ตัวแล้วแต่เรา
อืมเนาะ
มัน
ผมน่ะบ่เห็นมันออกจักเทื่อสิบนั่น
มันสิศูนย์หนึ่งหนึ่งก็บ่แน่
ได้ บ่แน่เด้อหา
<laughs> บ่
ศูนย์
แน่
แน่นอนเลย
หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
เออศูนย์หนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งจังซี่คืออยู่
ก็นั่นล่ะ
ครับ
อย่าไปว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ต่อหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่
มันเลขมันมัน
อัน
มันมัน
ในในสาม
เลขเลขสองตัวตัว
ออกยาก
หลักอยู่นี่มันมันมันสิสิจับก็ว่าศูนย์
ใดนะ
อยู่ทางไหนอยู่ทางกลางเนาะยังงัวเนาะ
หนึ่งหนึ่ง อ่า
ค่ะ
เลขศูนย์อยู่ไหนอยู่ว่ากลางจัง
เลข
ศูนย์อยู่กลางก็บ่แน่เดะ
ซี่ล่ะเนาะ ครับ
เลขเลขสองตัวตัวใดนะคะพ่อ
สองสอง
โอ้แสดงคนไหนจะเลขเบิ่นเนาะ
สองสองอาจจะ
อืม
ตอง
ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้เพราะว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น
อืม
นะซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้
ครับ
ไอ้มีไอ้ไง เอฟ ซี เพิ่นลงทุนหลายเทื่อ
บ่แม่นหยังดอก
ก็แล้วแต่ท่านจะคิดเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแอดมินไอ
อืม
บ่แม่นมีมีมีประสบการณ์อย่างงวดที่แล้วไงงวดที่แล้วเออ
ห้าแปดโอ้แปดห้าแล้วบ่
เออซื้อขึ้นซื้อลง
อืม
ก็ซื้อซื้อคืนซื้อลงมันก็ถือคือว่าน่ะเนาะเลขตัวเดียว
เออ
อืม
เนาะ
อืม
แม่น
แม่นเลขตัวเดียวค่ะเลขสามตัวเราก็หมุนๆในนั้นแหละ
ครับ ครับครับผม
อ่า
นะคะ
แต่งวดนี้เพิ่นให้ถึงสามตัวเลยเด้ไอ้งวดไปนอนอยู่ตรงหน้าแล้วก็เพิ่นก็เลยฝันว่าพ่อเฒ่ากับน้าบ่าวมันยางมาส่งในบ้านพ่อใกล้สิฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็เลยบอกเลขแล้วเพิ่นก็กลับเมื่อ
เออ
อ่า
แต่ว่าในอ่าในในส่วนตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมันก็อยากจะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะเพราะว่าความ
ก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะ
ความฝันก็เป็นเพียงแค่ความฝันนะคะไผก็ฝันได้
แม่นแต่ว่าความฝันแต่ว่าความฝันยายงัวนี่ก็ถือว่าแม่นเติบเด้
ครับ
อืม
แม่นเติบเด้แปดห้าแปดหกนี่
ค่ะ
อืมครับ
เนาะ
อืม
งวดนั้นคือกันงวดที่บ้านยายหญิงออกห้าเจ็ดนั่นก็ฝันว่าเขามาขายงัวอยู่บ้านยายหญิงเห็นบ่งวดนั้นก็ออกบ้านเด็กที่
ครับแม่นแม่นแม่น แม่นอยู่ครับ
แม่นแม่น
ยายงัวก็ได้เว้าอยู่
โอ้
ได้เว้าอยู่ครับงวดนั้นได้เว้าว่า
ที่ว่า
อืม
ผู้มีคนเอางัวมาขายอยู่บ้านมาบ้านพ่อหญิง
แม่นที่ที่ว่าบ้านออกบ้านเลขที่เจ็ดห้าห้าเจ็ดแต่ว่างวดนี้งวดนี้พ่อหญิงก็ฝันเนาะฝันเป็นเอางัวมา
แม่นห้าเจ็ดห้าเจ็ด แม่น มันก็แล้วแต่ความฝันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อหญิงก็ฝันได้เลขตัวหนึ่งคุณพ่อใหญ่งัวนี่ก็ได้เลขตัวหนึ่ง
ก็เป็น
อืม
อืม
มันก็จะแตกต่างกันไปครับว่าความฝันแต่ละคนเฮามันบ่คือกันก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเอาเองครับผมมักกะจัดคัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะของใหญ่งัวเนาะพ
ครับ
อ่า
อใหญ่งัวก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผม
อ่านะคะ
แนวทางประจำงวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม
ครับท่านผู้ชมบ่าวแอมกาสรุปเลขพ่อใหญ่งัวให้เนาะครับเนาะเลขพ่อวัวนะครับเนาะเลขสามตัวเพิ่นศูนย์หนึ่งหนึ่งครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเลขสองตัวเนี่ยก็เป็นสองสองนาะครับเนาะสองสองผีญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมาบอกเพิ่นครับ มาบอกกลางทางครับ ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสอง สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกัน